ดีค่ะเช็คดวงความรักประจำวันกับ Fairy Sista กันอีกนะคะ อย่าลืม Subscribe ไลค์ และก็แชร์เพื่อนๆนะคะ กองนี้คนโสด กองนี้สับสน กองนี้คนมีคู่นะคะ ลุยกันเลยค่ะ คนโสดนะคะ มีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ถูกใจ คนที่จะได้มาเป็นคนรักคู่รักของคุณในอนาคตนะคะ เจอกันเนี่ยอาจจะผ่านทางการแนะนำของคนที่รู้จัก คนที่อยู่ในวงสังคมของคุณอาจจะเป็นเพื่อนๆ อาจจะเป็นญาติๆ หรืออาจจะเป็นเจ้านาย อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ แนะนำให้ได้รู้จักกันได้พูดคุยกันได้พบได้เจอกัน แต่ในขณะเดียวกันคุณไม่ได้รู้สึกชอบเขาในเบื้องต้นนะคะ อาจจะไม่ถูกใจไม่ถูกสเปค แต่ว่าคุณจะได้เริ่มมีโอกาสได้ใช้เวลากับเขาเรื่อยๆนะคะ คนคนนั้นที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ ซึ่งซิสเห็นว่ามีโอกาสที่คุณจะได้มีคู่แล้วล่ะในอนาคตนะคะ ในความสัมพันธ์สับสนนะคะ ซิสคิดว่าคุณจะได้มีโอกาสเจอความรักใหม่ๆ เจอความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามานะคะ ดูความสัมพันธ์เก่าๆนี่คุณเบื่อๆ คุณเซ็งๆ ดูมันไม่คืบหน้า ดูมันไม่มีอะไรที่แบบว่าจะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขหรือเติบโต ขึ้นมาได้นะคะ มันเหมือนไม่ผูกพันใช้เวลาผ่านๆไปในแต่ละวัน และซิสคิดว่าคุณเริ่มเปิดโอกาสเปิดใจ ดูคนใหม่ๆ มองคนใหม่ๆ ให้โอกาสกับความรักใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ซึ่งก็มีแววว่าคุณเริ่มได้เจอใครที่น่าสนใจเข้ามาในชีวิตช่วงนี้นะคะ ที่มีคู่นะคะซิสเห็นว่าคุณกำลังมีการตกลงกันเหมือนกับว่าความคิดเห็นไม่เหมือนกัน สิ่งที่ปรารถนาสิ่งที่ต้องการในชีวิตไม่เหมือนกัน คุณอาจจะมีการขัดแย้งกันนิดหน่อยนะคะ เกิดความจะว่าทะเลาะกันก็เป็นไปได้ แต่มันจะมีปากมีเสียงเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องของความคิดเห็นที่มันขัดแย้งไม่ตรงกัน อยากจะเลือกนี่เลือกนั่นที่มันไม่เหมือนกันนะคะ แต่ท้ายที่สุดคุณจะหาข้อสรุปได้ หาข้อตกลงได้ว่าจะเลือกอะไรให้กับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ แล้วพลังงานความรู้สึกที่แบบมันเหมือนค้างค้างคาใจเนี่ยมันก็จะหลุดไป มันก็จะโฟลว์คุณก็จะเริ่มปรับจูนเข้าหากันได้ คุยกันรู้เรื่องหาข้อสรุปให้กับความสัมพันธ์ได้ แล้วก็ไปต่อกันได้อย่างมีความสุขนะคะ แล้วค่ะวันนี้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ อย่าลืมช่วยลุ้นให้ซิสได้แสนซับไวๆนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย